สวัสดีครับผมบ่าวจ่อยเขยสกลพี่น้อง <laughs> คือเก่าแล้วครับมาหายามบ่วงคือเก่าแล้วพี่น้องเดี๋ยวยังอยู่ไหมหน้าปังเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> วังกี้นี่เจ้าของหน้าเขาจะไอ้เก็บไปให้แล้วแต่ตัวนึงมันเป็นหนูน้อยพี่น้อง <laughs> กับเหล็กเขาทำงานละอันนึงผมมาว่าท่านพอดีดีตัว <laughs> กับเหล็กผมบ่เสียเห็นแต่เราถือยางเลย <laughs> เอ้า เดี๋ยวพี่น้องกล้วยใหม่ๆเด้อครับเนี่ยผมใส่จิ้มไว้บ่ลั่นเลยครับ เที่ยวทางใดบุนี่ โอ้มัน มันติดครับ ลั่นอยู่ว่าติด ไปเบิ่งไปเรื่อยๆเลยพี่น้อง โอ้มื้อนี้บรรยากาศยังจังหนาวหนาวเด้อพี่น้องเด้อเป็นสีหนาวหนาวครับ <laughs> บรรยากาศ หนูยั่งอยู่เด้อพี่น้องเด้อหนู แต่พวกผมก็ได้ไปหลายตัวอยู่ ที่มาสั่นมาน่ะโอ้พี่ห้อยเที่ยวอยู่พี่น้อง หนูใหญ่เด้อนี่ เดี๋ยวผมใส่ คือว่าใส่ไปอยู่ว่ะ ใส่แล้วพี่น้อง รังเนี่ยบ่รันครับ เอา เอาอีกแล้วพี่น้อง <laughs> ถือหนูหน่อยแล้วครับนี่ นี่เด้ กับเล็กเนาะ โอ้ หนูน้อยอยากหลายเด้อพี่น้องหนูใหญ่มื้อนั้นได้ไปแค่บ่กี่ตัวได้ประมาณห้าตัวเลยนะพี่น้อง เอาเดี๋ยวเก็บหนูกันเด้อพี่น้องเด้อนี่ นั่น นั่นเห็นป่ะ ตัวบ่ใหญ่ครับ หนูน้อยน่ะ มื้อนั้นมันก็หางขาดอยู่ซื่อนี่แหละพี่น้องมื้อนั้นผม เอาเดี๋ยวเก็บหนูกันพี่น้อง โอ้บรรยากาศเช้านี้ครับ สีเย็นๆหนาวๆเด้อพี่น้องเด้อเน้นเด้ <laughs> ตัวน้อยครับมันตัวใหญ่ ไปเดี๋ยวผมใส่ไปน้ำมูนี่นะพี่น้องปุ่นขึ้นไปพุ่นละขึ้นไปเทิงพุ่น เทิงห้วยพุ่นละ เดี๋ยวต้องขามขามรั้วไปก่อน <laughs> เจ้าหนูใหญ่ยั่งเด้อพี่น้องเด้อ มันขาดบ่วงผมอยู่ โอ้นี่ห้อยขวยใหม่ๆเลยพี่น้อง มันที่มีหนูอยู่เลย เบิ่งกันต่อพี่น้อง <laughs> หมานไปสองตัวเลยเด้อครับ ได้สองตัวแล้วพี่น้อง ตัวแรก เจ้าของหน้าเพิ่นย่างเพิ่นย่างเลาะหน้าเพิ่น <laughs> เพิ่นก็เล่นเห็นแต่ผมเห็นแต่ถือหนูกับถืออัน กับเหล็กไป <laughs> ผมก็บอกเพิ่นเอาอยู่เพิ่นว่าเพิ่นบ่มีเวลาเฮ็ดว่าซั่น ใจผมอยากได้แต่กับเหล็กแล้ว พอดีมาพอพอดีครับก็เลยอันนั้น เนี่ยไม้นี่ก็อาจจะ บ่มีตัวแล้วพี่น้องบ่ลั่นเลย นี่ เอา ยามบ่วงกันต่อพี่น้อง กับเหล็กเข้ากับเบิดแล้วล่ะ <laughs> แต่ยามซึ่งเป็นลวดแล้วบัดนี้ บ่วงลวดแล้วพี่น้องบัดนี้ เบิ่งกันครับโอ้อากาศเย็นๆหนาวๆเด้อพี่น้องเด้อ หนูบ่มีอยู่เนาะมันก็บ่เที่ยว มิดแต่ละพี่น้อง <laughs> นี่ทางก็ดีอยู่เห็นบ่ ที่แม่นสิเบิดล่ะ ผมว่ามันยังอยู่นะหนูก็ได้ ใช่เบิ่ง ทางนี้ก็บ่ผ่านครับ ดูเด้อ บ่วง ทางก็ดีอยู่พี่น้อง ยังบ่ถืออยู่ เด้ บ่ผ่านครับ อืม ที่ไปไทยแล้วพี่น้อง <laughs> มันสิเบิดอีหลี สิบ่ได้เก็บบ่วงซะบ่ล่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> แต่หนูมันยังยังอยู่พี่น้องหนูนะ หนูยังแน่นอนครับเดิน ก็สิอยากห่างๆคือว่าน่ะ ผมก็ได้ไปหลายตัวเด้ <laughs> นั่นน่ะ เดี๋ยวย่างไปเบื้องหลังนั่นกันครับพี่น้อง ไปนะพี่ไปพี่ครับไปเบื้องพุ่นซุ่มพุ่น โอ้ยบรรยากาศดีหลายเด้อพี่น้องเด้อช่วงนี้ สีเย็นๆครับมื้อนี้ <laughs> สีหนาวๆเย็นๆเด้อบรรยากาศก็ได้ครับ บรรยากาศตรงไหนตรงหน้าพี่น้องเอ้ย <coughs> เล็กน้อยคนก็สิออกมาปีดรอบปีดเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยคันมี ว่าอยู่ในบ้านมันวุ่นวาย สู่อยู่น้ำทงน้ำทาว่าอะไรหรอกพี่น้องเอ้ย มันบรรยากาศรถผมมา นี่ อากาศตรงไหนตรงหน้าบ้านเขาเนี่ย จะอยู่ อย่างนี้ ได้แต้มเพิ่มบ่เฮา โอ้ บ่ มันมัน ง่ายแล้วบ่พี่น้องกล้วยนี่แม่ สูนบ่วงเลยมันมันใหญ่แล้ว ผมว่ามัน หมองนี่มันแปลนเด้ผมว่า ก็สิง่ายแล้วผมว่าง่ายลงไปล่าง ได้อีกประมาณจักหลังนี่ผมใส่ไป แล้วก็อ้อมลงไปบนแล้วพี่น้อง มีแต้มเพิ่มแล้ว ได้แต่หนูหน่อยสองตัว สอง บ่เที่ยวพี่น้อง บ่เที่ยวครับแต่ทางมันส่งแลนอยู่ไป เดี๋ยวไปเบิ่งซุ่มที่เหลือพี่น้องยังอีกอยู่ มันกัดต่อพี่น้องผมใส่ไว้ข้างสาเรานี่แหละ ที่ ใส่ไว้สอง ใส่ไว้บ่ท่านจักเทียพี่น้องบอกนี่ ทางนี้คือลมโอ้ยลม ลมพี่น้องหลังนี่ บ่ลั่น บ่ผ่านบ่สุดเลย หลังนี่เด้ เนาะ โอ้หนูเนี่ยฉลาดดีเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> อยากฉลาดเด้อบ่ผ่านเลย ก็ อยากฉลาดแน่อยู่ ยังได้หลังเนี่ย เนี่ยใส่ถิ่มไว้บ่ผ่านไหม ผ่านเลยครับ เที่ยวอยู่เด้ หนูบ่ผ่านเลยพี่น้องเอ้ย ไป อีกหลังหนึ่งครับหลังสุดท้ายแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ได้หมานสองตัวแล้วพี่น้องไม่เป็นหนูหน่อยครับ นี่ ตื่มกันบ่จักตัวบ่ ดูนะ นิดครับหลังนี่ก็ได้ เนาะเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ดูนะบรรยากาศแดดกำลังสิออกครับน้ำหมอกก็ไหลได้อมื้อนี้เด้อ สีหนาวหนาวเย็นเย็นๆครับ เพราะว่ามันสีหนาวสีเย็นเด้ มีห้อยหนูอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ห้อยเที่ยวอยู่ครับ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับพี่น้อง พี่น้อง ผลงานครับพี่น้องรอบเช้านี่ก็ได้สองตัวแล้วพี่น้อง <laughs> นี่ตัวนี้ เจ้าของหน้าเจ้าเลาะนี่เด้กับเล็กผมนี่แหละ ประมาณนี้พอดีผมยางมาพอดี <laughs> เราก็เรียกให้เพราะแต่นี่กับเล็กนี่ หนูไม่ได้ที่ใดเด้อพี่น้องที่ใดกับเล็กนี่แหละ <laughs> เขา ก็บอกไอ้เราเอาเยอะหนู เราก็เลยพอพอมีเวลาเฮ็ดเตือน ก็คลิปนี้ก็ยังอยู่ไหมเอ็น หน้าปังนะพี่น้องเด้อ ถือว่าได้อยู่ได้กินได้หมานแล้วพี่น้องได้สองตัวแล้วครับรอบเช้านี้ ก็โอ้ผมว่ามันสิยั่งอยู่บอกไงก็ยังยั่งอยู่เด้อพี่น้องเด้อไอ้บ่วงผมขาดไปหลังนึงแล้วก็ เห็นแตาหาง <laughs> หางขาด มากับเล็กนี่แหละมือว่านเนี่ย เดี๋ยวไอ้ก็สิทีมช่วงยังน้อยแล้วพี่น้องเดี๋ยวผมก็สิใส่ที่มาอยู่บ่วง แต่ช่วงสั้นต่อกัน เดี๋ยวผม ไอ้ ไอ้มันเข่าออกง่วงมันเขาจะมา สั่นแล้วมึงกับกาบอกแงไงมัน ผมคิดว่าสิยั่งไงเด้อพี่น้องเด้อเห็นห้อยลากหางไงอยู่ กะคลิปนี้ประมาณนี้นะพี่น้องพอได้อยู่ได้กินอยู่ครับกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวจ่อยเขยสกลเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับผม